ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับผมวันนี้เป็นเมนูของทอดนะครับผมเป็นเมนูอาหารที่อร่อยและก็หาทานยากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับอย่าพลาดทุกการติดตามนะครับผมจ้องกระพริบดีๆนะครับผมนี่ครับเหลืองกรอบนะครับเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับเพื่อนๆครับเมนูนี้ชื่อว่าหมูสับปลาอินทรีเค็มทอดนะครับผมเมนูที่หากินยากมากๆนะครับผมอาหารอร่อยชวนทำกินนะครับวัตถุดิบก็จะมีขิงแก่นะครับอ่าสักหนึ่งแง่งนะครับผมแล้วก็หอมหัวแดงกระเทียมกลีบนะครับรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับผมอ่าแล้วก็เกลือนะครับอ่าแล้วก็ขวามือนี่ก็จะเป็นพริกสวนพริกแดงนะครับแล้วก็ผักชีนะครับอ่านะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นปลาอินทรีนะครับเลือกปลาอินทรีสวยๆนะครับเนื้อดีๆมาสักชิ้นหรือสองชิ้นนะครับและก็หมูเนื้อแดงนะครับอ่าผมจะใช้หมูเนื้อแดงที่ติดมันนะครับอ่านะครับ ล้างขยำด้วยเกลือให้สะอาดนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส อ่าแล้วก็น้ำมันหอยนะครับใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าค้างคืนจะยิ่งดีเลยนะครับจะทำให้เนื้อหมูนุ่มนะครับผมอ่าแล้วก็ เครื่องปรุงก็จะมี ผงปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับผมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็ น้ำมันงาเหล้าจีนนะครับอ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการ หมักนะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่อันนี้คือหมักหมูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปสับนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการ หมักหมูสับนะครับผม อ่านี่คือสับนะครับสับให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าติดมันยิ่งดีนะครับถ้าเพื่อนๆใช้หมูสามชั้นก็ได้นะครับหมูสามชั้นก็ลอกเอาหนังออกนะครับแล้วก็เหลือหมูแดงกับมันนะครับเอามาหั่นแล้วก็มาสับแบบนี้นะครับส่วนผมใช้หมูเนื้อแดงติดมันนะครับ อ่าขั้นตอนแรกเรามาทำการทอดปลาอินทรีก่อนนะครับ อ่าทอดให้เหลืองหอมนะครับเพื่อนๆ อ่าพอทอดปลาอินทรีเสร็จเราก็เอาใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำมันให้เขาเย็นก่อนนะครับพอเย็นปุ๊บเราก็ เอาก้างทิ้งนะครับอ่าเอาก้างของปลาอินทรีทิ้งนะครับเอาแต่เนื้อนะครับอ่าป่นๆนะครับ อ่าบีบให้ป่นๆนะครับ อ่านี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งพอเขาเย็นเราก็เลือกเอาก้างทิ้งนะครับเอาแต่เนื้อนะครับบีบบีบให้เอ่อเป็นชิ้นเล็กๆอ่านะครับแล้วก็เอามาใส่ในหมูสับนะครับเพื่อนๆ อ่านี่คือวิธีการหมักนะครับใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะครับผม อ่าตามด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายกับปริมาณเอานะครับ อ่าแล้วก็สามเกลอนะครับสามเกลอนะครับ สามเกลอเมื่อสักครู่มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วใส่เกลือไปนิดนึงโขลกให้ละเอียดแบบนี้นะครับแล้วก็เอาใส่มาในหมูสับนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับ อ่าเหยาะใส่พอประมาณนะครับอันนี้คือหมูครึ่งกิโลนะครับที่เรา สับเมื่อสักครู่นะครับ ทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆรับรองจะติดใจนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เมื่อวานผมก็ทำเป็นนึ่งนะครับวันนี้เอามาทำเป็นทอดนะครับผม อ่าแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ สำหรับการทอดเดี๋ยวจะมีการเพิ่มเติมว่าใส่อะไรนะครับเพื่อนๆคอยดูด้วยนะครับ อ่าขยำขยำนะครับใส่ขิงไปด้วยนะครับ ขยำขยำให้ทั่วเลยนะครับคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ อ่าให้ส่วนผสมต่างๆเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อนๆ สูตรหมักตรงนี้คือการนำไปนึ่งนะครับส่วนการนำไปทอดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าใส่อะไรบ้างนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือใส่ปลาอินทรีที่เราเอาเนื้อออกมานะครับเมื่อสักครู่นะครับใส่เนื้อปลาอินทรีลงไปนะครับ อ่าขยำคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ อันนี้คือสูตรการนึ่งนะครับผมก็เป็นสูตรการหมักเหมือนกับการที่เอาไปทอดเหมือนกันแต่เดี๋ยวจะมีการเพิ่มเติมอะไรบางอย่างนะครับ อ่าที่เพิ่มเติมก็คือ ไข่นะครับเพื่อนๆใส่ไข่ลงไปนะครับหนึ่งฟองนะครับไข่ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับพอประมาณนะครับ นี่ครับขยำคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับหมูในชามนี้นะครับผมก็หมักเมื่อวานนี้ครับ ยิ่งค้างคืนยิ่งนุ่มเลยนะครับเมื่อวานเป็นการ นึ่งนะครับทำเมนูนึ่งนะครับวันนี้เป็นเมนูทอดนะครับ ก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับก็เลยมาทำการทอดใส่ไข่เพิ่มนะครับแล้วก็ใส่ไข่เพิ่มแค่นั้นเองนะครับอ่าแล้วก็ปั้นเป็นชิ้นชิ้นใหญ่หรือชิ้นชิ้นเล็กก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านนะครับอ่าเหมือนเหมือนเหมือนกับการที่เราทำทอดมันนะครับอ่าปั้นแล้วก็เอาลงไปทอดนะครับ อันนี้ก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งน้ำมันเยอะๆนะครับ อ่าพอตั้งน้ำมันปุ๊บน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนิดนึงนะครับคนๆให้ทั่วเพื่อที่จะไม่ให้การทอดติดกระทะนะครับอ่าหลังจากนั้นก็ปั้นหมูใส่ลงไปเลยนะครับชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะชิ้นบางๆแบบทอดมันก็ได้นะครับ อ่าผมก็จะขยับไปหน่อยที่แรกว่าจะทอดทีละชิ้นอ่าปรากฏว่ามันมีสองชิ้นใหญ่ๆก็เลยขยับหมูชิ้นนี้ไปหน่อยแล้วก็ใส่อีกชิ้นลงมานะครับ อ่านะครับทอดทีเดียวเลยนะครับ หนึ่งชิ้นนี่ทานได้ หนึ่งมื้อเลยนะครับ ทานข้าวเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆสองจานเลยนะครับลองไปทำทานดูนะครับนี่ครับอ่าพอสักครู่หนึ่งเราก็พลิกด้านนะครับพลิกด้านนะครับทีละด้านนะครับสองทำแบบเดียวกันทั้ง ทั้งสองแบบเลยนะครับสองชิ้นเลยนะครับ นี่ครับทอดให้เขาเหลืองครับ เอาส้อมทิ่มทิ่มก็ได้นะครับทิ่มทิ่มที่บริเวณแต่ละชิ้นก็ได้นะครับเพื่อที่ให้น้ำมันเขาเข้าไปนะครับ ข้างในจะได้สุกนะครับผม เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับเพื่อนๆอ่า นี่ครับอันนี้จะชิ้นหนานะครับสองชิ้นเลยนะครับ ชิ้นหนาจะน่าทานครับเวลาทอดเสร็จเอาใส่จานแล้วเราก็เอามีด ตัดแบ่งได้นะครับตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะครับ อ่าแล้วก็บีบด้วยมะนาวนะครับ มะนาวแล้วก็มี หอมแดงพริกสวนพริกแดงนะครับอ่านะครับอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ช่วงช่วงตอนที่ทอดนี่หอมมากๆเลยนะครับ เพราะมันมีส่วนผสมของปลาอินทรีด้วยนะครับ อ่านี่ครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตักใส่ตะแกรงแล้วนะครับอ่าให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ อืมน่ากินมากๆเลยนะครับ เรียกว่าต้องร้องอือหือเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆครับเมนูหาทานยากจริงๆนะครับต้องลงมือทำเองนะครับ อ่านี่ครับ อ่าจะสังเกตว่าเหลืองจริงๆครับแล้วก็สุกถึงข้างในครับนี่ครับตกแต่งจานด้วยเอ่อหอมแดงกระเทียมพริกสวนพริกแดงนะครับแล้วก็มะนาวนะครับคล้ายๆกับเรากินปลาอินทรีทอดนะครับผมยำปลาอินทรีประมาณนั้นนะครับนี่ครับอืมน่าทานจริงๆเลยนะครับ ชวนพ่อบ้านแม่บ้านลองไปทำทานนะครับเป็นเมนูที่อร่อยล้ำนะครับอร่อยล้ำการันตีจากต้อม ชาแนล ห้าสามเลยนะครับผม อ่านี่ครับเคียงข้างด้วยผักแก้มนะครับก็จะมี ขิงแล้วก็ผักชีนะครับแล้วก็ซอสพริกนะครับอันนี้ผมก็จะเป็นซอสซอสพริกโกศลนะครับ อ่านะครับ นี่ครับอร่อยจริงๆครับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับนี่ครับเป็นเมนูแนะนำวันนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆจะเป็นทำเป็นชิ้นหนาๆหรือชิ้นบางๆก็ได้นะครับตามชอบครับชิ้นหนาๆจะน่าทานกว่านะครับเพื่อนๆ อ่านะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม ชาแนล ห้าสามด้วยนะครับผมกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมาทานข้าวกันนะครับอ่าเมนูแนะนำวันนี้นะครับสวัสดีครับ